สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม OMEHARIN จงเจริญรัตน์
และตอนนี้ครับโอมบอกเลยว่าโอมมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับทุกคนในห้องนี้ ผม ฟังดีๆนะครับ ผมจะชวนคนในห้องนี้ แบบไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนด้วยนะครับ ผมจะชวนคุณ เข้ามาในไลฟ์นี้กับผม ใครมีโปรแกรม Zoom เตรียมไว้ครับ ผมจะส่งลิงก์เข้าไปและผมจะ random คนที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่ นะครับ ผม random นะ ใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นมานะครับใน Zoom ของโอม โอมจะกด accept และจะโค้ชคุณสดๆ ให้ดูด้วยการตั้งคำถามดังนั้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณติดอยู่ ผมจะโค้ชคุณให้หลุดแบบรวดเร็วด้วยชุดคำถาม หลังจากนี้ที่ผมให้คุณดูอ่ะดูคอมเมนต์ที่ผมโพสต์เข้าไปนะครับ ดูคอมเมนต์ที่ผมโพสต์เข้าไปนะครับ ส่งลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลิงก์ Zoom นะครับ ใครไม่มี Zoom ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรา เป็น Pop up session จริงๆ และคนแรกก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะรับแค่คนเดียวนะฮะ วันนี้ต้องให้คุณสุชาดาก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับคนอื่นนะครับ สวัสดีคุณสุชาดาครับ
อ่าสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีครับ โอเค นะครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะได้เป็นผู้โชคดีขึ้นมาในวันนี้นะครับ
มันเสียงสะท้อนไหมคะ
ไม่สะท้อนครับ
เอา
พี่ชาดา พี่สุชาดาได้ยินอมชัดเนาะ
ได้ยินค่ะ จะมีซ้อน
พร้อมไหมครับ
โอเคค่ะค่ะ
โอเคครับ
ได้ยินชัด
ได้ยินชัดนะครับ พร้อมไหมครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้ามีหนึ่งเรื่องที่อยากให้อมโค้ชอยากให้อมโค้ชเรื่องอะไรครับ อมจะสาธิตทุกคนในห้องนี้ด้วยการตั้งคำถาม เพื่อให้พี่สุชาดาได้ผลลัพธ์หรือแก้ปัญหาที่เราติดอยู่ครับ มาเริ่มเลยครับผม
หมายถึงว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ติดอะไรอยู่หรืออยากได้ผลลัพธ์อะไรอยู่ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้มันมาครับ
ตอนนี้คือเพิ่งเริ่มมาทำธุรกิจใหม่ อ่าตอนนี้แก้ปัญหาคือน่าจะเป็นปัญหาในความรู้สึกว่าเราอ่ะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจค่ะแล้วทีนี้มันมีแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เราอยากจะไปข้างหน้าเยอะๆไกลๆแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นปัญหาอยู่ที่เราไม่รู้เยอะมาก
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าปัญหาคือเราอยากไปข้างหน้าเยอะมาก แต่มันมีสิ่งที่เราไม่รู้เยอะมากถูกไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ ปัญหานี้มันเป็นปัญหาสำหรับเรายังไงครับ
ถูกเป้าหมายคือเราไกลมากแล้วปัญหานี้ก็คือเป็นปัญหาคือเหมือนกับว่าเราอาจจะแบบเพราะเราเพิ่งเข้ามาเราเลยเหมือนมีจุดที่เรายังไม่รู้ว่า หันไปทางซ้ายก็ไม่รู้ขวาก็ไม่รู้ตรงกลางข้างใดๆก็ไม่รู้เยอะมาก อันนี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเราจะเดินไปยังไงนะคะเหมือนกับเรารู้ว่าเราต้องไปเรียนอะไรขึ้นมาแต่ในใจเราตอนนี้เหมือนกับเฮ้ยทุกอย่างคือเหมือนแบบเหมือนคนที่แบบเพิ่งเริ่มอะค่ะมันก็จะแบบตรงนี้ก็ไม่รู้อันนั้นก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะเป็นปัญหา
เข้าใจเลยครับ ดังนั้นปัญหามันคืออะไรจริงๆ ปัญหาคือเราไม่รู้เยอะถูกไหม แล้วพอมันไม่รู้เยอะ มันสร้างปัญหาอะไรให้กับเราครับ
ถูกค่ะ ใช่
ใช่ครับ นั่นคือคำถามครับ เวลาเราไม่รู้เยอะ มันสร้างปัญหาอะไรให้กับเรา
มันสร้างปัญหาให้กับเราว่า เฮ้ย เราต้องไปเรียนรู้เพิ่ม เราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม
อือฮึ เวลาเราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเยอะๆ มันทำให้เรารู้สึกอะไรครับ
อาจจะมีเหนื่อย อาจจะมีความท้อ
เยี่ยมครับ เห็นหรือยังว่าจริงๆปัญหาไม่ใช่เราไม่รู้เยอะ เอ้ย ปัญหาไม่ใช่เราไม่มีความรู้เยอะ ปัญหาคืออะไรนะครับ
อือฮึ ป ปัญหาคือเรารู้สึกเหนื่อย ท้อ
ใช่ โฟกัส โอเค โอมจะใช้เทคนิคที่หนึ่งที่โอมเพิ่งสอนเมื่อกี้เลยนะ
อะฮะ
นะครับ ตอนแรกที่โอมจะถามว่าเราเห็นความท้อในตัวเองเนาะ นะครับ เห็นความเหนื่อยในตัวเองเนาะ
เหนื่อย
นะครับ อืม ความเหนื่อยและความท้ออันเนี้ยครับ เราให้คะแนนมันศูนย์ถึงสิบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบคือท้อมากเหนื่อยมาก
เออ ตอน ค่ะ ตอนนี้อยู่แค่ ห้า เองค่ะ
โอเคครับ บอกนะครับว่าความท้อและความเหนื่อยห้าเนี้ย จริงๆมันมาเพื่อสอนอะไรเราครับ
มาเพื่อสอนว่า มันมาเพื่อสอนว่า ยังไงเนี่ยมันก็จะต้องลดเป็น ศูนย์ ได้ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำไปทีละนิดเนี่ยนะ คือมีความท้อก็จริง แต่ก็มีความรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราทำอะมันค่อย ๆ แต่
อืม
ว่ามันเหมือนแบบหลายอย่างมัน มันเข้ามามาก แต่ก็คือในใจส่วนหนึ่งลึก ๆ ก็รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันได้ มันต้อง reward เรา someday ข้างหน้าแน่นอน เพียงแต่ว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ชัด
อือฮึ
เท่านั้น คือเหนื่อยนะ
ใช่
แต่ก็ทำ
ใช่ครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราอยากได้คืออะไรครับ
<chuckles> ผลลัพธ์ที่อยากได้เหรอ ก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ งั้นจากจุดที่เราอยู่ตอนเนี้ย เรามีความรู้ในแบบนึง ถูกไหม ถ้าเราจะไปจุดที่ประสบความสำเร็จได้ เราต้องทำอะไรครับ
อือฮึ ถูก
ถ้าเราจะไปจุดที่เราประสบความสำเร็จได้ เราจะต้องทำอะไรครับ
ก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ ศึกษาเพิ่ม ต้องหารู้เพิ่ม
เราต้องใช้วิธีคิดแบบไหนเหรอครับ เราถึงศึกษาเพิ่มได้โดยไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ต้องใช้วิธีคิดแบบไหนที่ศึกษาได้โดยไม่เหนื่อยเลยเหรอ ก็ต้องแบบไม่ ไม่ push ตัวเองมากเกินไป
เยี่ยม
อืม ไม่ push ตัวเองมากเกินไป
เยี่ยม อะไรอีกครับ
มันถึงจะรู้สึก ใช่
ดีครับ ดีครับ อะไรอีกครับ
แล้วก็หันมามองในสิ่งตัวเองทำไปเล็ก ๆ แล้วตอบแทนอะไรได้ เหมือนกับต้องหาความสำเร็จก้าวเล็ก ๆ ระหว่างทางอะค่ะ
ใช
แล้วมัน่จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ไกลเกินไป
ใช่
เรามาแล้ว
ถูกต้อง
ถ้ามันไปถึง สิบ อะ เราก็เดินมาแล้ว ห้า นะ อะไรประมาณ
เออใช่
ก็จะ ข้างหลังระหว่างทางเรื่อยๆประมาณนั้น
ใช่ครับ
คิดว่า
รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
รู้สึกดี รู้สึกดีค่ะ
ผู้ผู้ท่านผู้ฟังในห้องทั้งหมดครับดูสีหน้าของพี่สุชาดาตอนนี้
รู้สึก
เปลี่ยนไปเลยจากเมื่อกี้เกรงเกรงแข็งแข็งนะฮะ
อืม
โอเคงั้นหลังจากนี้พี่สุชาดาครับจะทำอะไรเหรอครับเพื่อให้เราได้สำเร็จในสิ่งที่เรากำลังเริ่มครับ
ก็จะรู้สึกก็ทำไปให้สำเร็จ ทำต่อค่ะทำต่อค่ะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็หันไปดูระยะทางที่เราเดินมาตลอดแล้วก็ขอบคุณตัวเองให้มากว่าไอ้สิ่งที่ทำอ่ะมันดีแล้วเรามาถูกแล้วให้กำลังใจตัวเองค่ะ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
อย่าเพิ่งไปนะครับห้านาทีครึ่งนะครับปรบมือให้คุณสุชาดาหน่อยนะครับ แป๊บเดียวเองติดเรื่องนี้มานานยังครับ
แล้ว ค่ะ
กี่วันครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มอืมรู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีนะฮะช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยรู้สึกยังไงบ้างครับเวลามีคน มาช่วยตั้งคำถามให้เราปลดล็อกตัวเองได้อุ้มใช้เวลาสั้นมากเลยนะครับทุกคนนี่คือถ้าหากว่าเป็นองค์กรเนี่ยอมอาจจะต้องถ้าอมใช้วิธีคิดแบบเดิมผมจะต้องค่อยบิ้วเป็นอะไรล่ะทำไมล่ะ
อืม
เออถ้าไม่ขยันอ่านเนี่ยไม่สำเร็จนะมันอาจจะเป็นแบบรูปแบบเดิมๆเนาะแต่แบบโค้ชเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่สุชาดา
ใช่ใช่ จริง มันแบบไม่เคยก่อนหน้านี้คือเคยทำงานบริษัทมาเนาะมันก็เป็นคนที่จัดคนอื่นตลอดเลยอะก่อนหน้านี้ที่เราอยู่ในองค์กรที่ทำงานแบบประจำอะคือเคยตำแหน่งบอสแล้วก็เป็นอย่างที่คุณสมภพพูดเลยอะคือคือเราแบบเฮ้ยไม่ได้นี่ไม่ดีนั่นผิดคนนี้เป็นยังไงคือเรามีหมวกใบที่เราคอยพร้อมที่จะกาเขาอยู่ตลอดว่าเขาเป็นคนอะไร ก็เลยรู้สึกว่าณวันนั้นเราเป็นบอสแย่มากเลย
ครับ
เราเราพยายามพุชให้งานมันได้อะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยถอยออกมาแล้วก็มองแบบนี้ไม่มีอืมก็อ่ะ <laughs> รู้สึกดีจริง
รู้สึกดีจริงๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่สุชาดาครับขอบคุณที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้กับพี่สุชาดานะครับโอเคนะฮะอ่ะทุกท่านในห้องนี้นะครับโอ้มีมีคนพิมพ์มาว่าดีใจแทนพี่เอเลยนะครับน้ำตาไหลเลยเก่งมากนะครับได้คำตอบด้วยตัวเองด้วยทรงพลังมากๆเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณเอ๋นะครับ Breakthrough อีกหนึ่งเรื่องแล้วพี่เอ๋สุดยอดเลยจ้าเยี่ยมเลยครับผมขอบคุณมากครับ อ่ะเดี๋ยว เชิญเชิญได้เลยนะครับโอเค เอาล่ะนะครับผมทุกท่านเราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยแหละคือ power หรือพลังของการตั้งคำถามให้เป็นนะครับ ใครในห้องนี้ฟังถึงตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยอยากโค้ชคนอื่นเป็นบ้าง ยกมือขึ้นมากดหัวใจรัวๆมาหน่อยกดหัวใจรัวๆมาหน่อยนะครับใครมาฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะโค้ชคนอื่นเป็นแล้วบ้าง นะครับกดหัวใจมาหน่อยนะฮะ คุณเจมส์บอกว่าถามฟังแบบไม่ตัดสินจับประเด็นตั้งคำถามเยี่ยมมากเลยครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะ หัวใจมารัวๆหัวใจมารัวๆนะครับ โอมเองนะครับก็สัญญาไว้นะครับกับนักเรียนบางกลุ่มนะครับว่าโอมจะมาตอบทุกคำถามให้นะครับเดี๋ยวโอมจะตอบคำถามสำหรับคนที่เคยส่งมาก่อนที่โอมจะ สอนในวันนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับตอบคำถามขั้นแรกก่อนเลยนะครับคุณบีมครับทำยังไงให้คนไม่เปิดใจโค้ชกับเราได้ เรื่องแรกเลยครับ คุณต้องมี emotional intelligence ก่อนฉลาดทางอารมณ์ครับและสองครับคุณเองก็ต้องมี empathy ให้กับเขานั่นหมายความว่าเห็นอกเห็นใจเขาครับ คุณรู้ไหมเขารู้สึกอะไรอยู่คุณรู้ไหมเขาคิดอะไรอยู่คุณรู้ไหมว่าปัญหาของเขาคืออะไรคุณใส่ใจชีวิตเขาบ้างไหมว่าตอนนี้เขาติดอะไรอยู่ก่อนที่จะเข้าไปคุยงานและโค้ชทันที นั่นคือคำตอบครับคุณบีมถ้าคุณบีมได้กลับมาย้อนฟังเรียนรู้นะครับคุณบีมจะรู้ว่าอารมณ์ของเราภาษากายน้ำเสียงหน้าตาเรายิ้มแย้มหรือหน้าเป็นตูดคุยกับเขาเปิดใจไม่ได้นะครับดังนั้นการเปิดใจคือการที่เริ่มจากการจัดการอารมณ์ตัวเองให้ยิ้มแย้ม state ดีสภาวะอารมณ์ดีเข้าอกเข้าใจเขาคุยในเรื่องที่เขาสนใจคุยในสิ่งที่เราถามสารทุกข์สุขดิบเขาก่อนสักนิดถามเขาหน่อยไหมมีอะไรอยากจะระบายให้เราฟังไหมแล้วค่อยหลังจากนั้นเริ่มกระบวนการโค้ชแบบนี้ครับคุณจะสามารถเปิดใจใครก็ได้ครับเคลียร์ท่านอื่นถ้าใครมีคำถามให้ถามโอมาตอนนี้เลยนะครับ ถามพี่อาบัมนะครับอยากโดนโค้ชค่ะแต่อยากโดนอุ้มมากกว่า นะครับ สามนะครับคำถามจากคุณเฟิร์นนะครับหัวใจที่สำคัญที่สุดสำหรับการโค้ชให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไรคำตอบคือ motivation ครับการที่เรามี อี คิว ที่ดีสำหรับตัวเองและสร้าง อี คิว ที่ดีให้กับคนตรงหน้าเวลาเราเรามี อี คิว ที่ดีคนตรงหน้ามี อี คิว ที่ดีอารมณ์เขาถึงอารมณ์จะไปผลักดันให้เขาลงมือทำเองครับ งั้นเราต้อง build session นั้นให้เกิดสภาวะอารมณ์ที่เกิดแรงบันดาลใจให้ได้นั่นคือหน้าที่ของโค้ชครับคุณเป็นถังพลังมหาศาลให้กับคนตรงหน้าให้เขาใจฟูด้วยตัวเขาเองให้เขามีใจฟูในวันที่เขาไม่มีเราเขายังฟูได้ด้วยตัวเองได้อยู่นั่นแหละครับคือหัวใจของการโค้ช การที่ทำให้คนตรงหน้า หลงรักตัวเขาเองได้มากยิ่งขึ้น เข้มข้นกับความมั่นใจในตัวเองได้มากขึ้นรู้สึกมีพลังด้วยตัวของเขาด้วยตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นคือหน้าที่โค้ชครับคำถามต่อมาครับช่วงนี้ลูกทีมขาดความมั่นใจทำอะไรก็ติดขัดจะโค้ชอย่างไรให้ลูกทีมมั่นใจและกล้าทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นครับมันคือการใช้เซตคำถามที่ดีในการถามเขายกตัวอย่างเช่นทำไมถึงขาดความมั่นใจหรออะไรเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่มั่นใจเราติดเรื่องอะไรอยู่หรอต้องการการ support อะไรจากพี่ไหมเพื่อให้เรามั่นใจได้มากกว่านี้พี่ต้องทำอะไรหรอเราถึงมั่นใจได้มากขึ้น อะไรที่เรายังไม่กล้าทำเรื่องใหม่ๆเมื่อไหร่เราถึงจะลองกล้าหรอมันต้องมีอะไรหรอเราถึงรู้สึกว่าเราอยากจะกล้าถ้ากล้าแล้วเราได้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้จริงๆถ้ากล้าแล้วมีรายได้เดือนเป็นล้านจริงเราเอาไหมถ้ากล้าแล้วเราสามารถสร้างรายได้เดือนเป็นสิบล้านได้เอาไหม รัวๆเลยครับไว้กลับมาย้อนดูคลิปนี้เมื่อกี้คือชุดคำถามพรีเมียมมากๆไว้จดแล้วไปถามเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคน นะครับ ใช่ครับ ชม empower เยี่ยมใช่ดีครับ ว้าวนะครับ โอ้ ขอบคุณมากครับคุณเจมส์มีการ recap เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะครับคำถามถัดมาครับจากคุณเหมียวนะครับ ขอกลยุทธ์ในการโค้ชหัวหน้าของเราให้มี positive thing แบบเนียนๆนะครับ แบบเนียนๆนะครับ คือการที่เริ่มจากการเห็นอกเห็นใจหัวหน้าหน่อย หัวหน้าเหนื่อยไหมเนี่ยทำต้องหลายอย่างคุมต้องหลายอย่าง เหมือนเดิมครับ จัดการอารมณ์ตัวเองก่อนไม่ได้เข้าไปเนียนแบบฉันโกรธหัวหน้า ฉันจะไปเขมือบหัวหน้า แล้วฉันจะเนียนนะ เดี๋ยวคอยดูนะ ฉันจะบงการหัวหน้าดู ไม่ งั้น อี คิว คือเรื่องแรก สอง คือ empathy เข้าใจหัวอกของหัวหน้า เหนื่อยไหมดูแลลูกน้องต้องหลายคน โดนลูกน้องตัดสินต้องหลายแบบ เพราะว่าต้องเป็นผู้นำถูกใจคนไม่ได้ เออ แต่เราเข้าใจเขานะ แล้วก็เริ่มใช้คำถาม อ่า อันนี้คือแบบเนียนๆนะครับ แต่ถ้าโอมแนะนำจริงๆ คือการที่คุยกับหัวหน้าเลยว่า เออ เราอะไปเรียนรู้ศาสตร์การ coaching มา เดี๋ยวหนูช่วยตั้งคำถามเพื่อให้พี่ได้ผลลัพธ์ที่พี่ต้องการเอาไหม เออ หนูได้ยินว่าพี่อยากสร้างโปรเจกต์นี้ให้เกิดขึ้น หนูขออนุญาตใช้คำถามให้พี่ช่วยคิดได้ไหมคะ เออ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ เปิดแบบตรงๆนี้คุยง่ายกว่าครับ เอาเป้าของเขามาเป็นที่ตั้ง โอ้ พี่อยากให้ เค พี ไอ ของทีมถึงตรงนี้ หนูมีคำถามอยากถามพี่ ขออนุญาตถามพี่ได้ไหมคะ คุยแบบนี้เลยครับ ตรงไปตรงมากับหัวหน้า ถ่อมตัว humble น่ารัก เป็นผู้เล็กผู้น้อยเข้าหาเขานะครับ แล้วเราใช้คำถามดีๆในการสร้าง impact ให้กับเขา เขาจะหลงรักเรามาก เขาจะรู้เลยว่าพนักงานคนนี้มีของบางอย่างที่ทำให้เราตอบตัวเองได้นะครับ คุณเหมียวครับ หวังว่าคุณตอบคำตอบนะครับ แล้วคุณเฟิร์นครับ อีกเฟิร์นหนึ่งนะครับ เวลาเราสะท้อนสิ่งที่ coachee ตอบนะครับ เราสามารถสะท้อนด้วยคำพูดที่เราเข้าใจได้ไหม หรือเราต้องเอาเข้าเอาความหมายที่เขาพูดมาแบบเป๊ะๆเลยเพื่อลดการตีความ คำตอบเลยคือได้ทั้งสองอย่าง และทั้งสองอย่างถูกออกแบบมาใช้งานแตกต่างกัน คำถามนี้ดีมาก และคำถามนี้อมสอนใน พี พี เอ็ม ซี คือ Peak Performance Master Coach ในระดับ Master นะครับ มันว่าง่ายๆมันคือการ reflect กับ clarify ครับ clarify เป็นการทวนเพื่อความเข้าใจว่าฉันเข้าใจถูกไหม อันนี้เราสามารถสรุปในภาษาของเราได้ เพื่อ confirm ว่าเราเข้าใจกันไหม บิดเบือนได้ แต่พอ reflect ปุ๊บ อมจะพูดประโยคนั้นเลย ยกตัวอย่างเช่นอมคุยกับใครบางคนแล้วเขาอยู่ดีๆเขาบอกว่า โอ้ผมช่วงนี้แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรทำไมชีวิตผมไม่มีความสุข ผมรู้สึกว่าตั้งแต่สามปีก่อนอ่ะ ผมเอ่อเจอความทุกข์กับการสูญเสียของคนรักของผมไป มันทำให้ชีวิตของผมไม่มีความสุขเอาซะเลย ผมก็จะบอกว่าเมื่อกี้ผมได้ยินคุณบอกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมไม่มีความสุข และคุณเองก็เพิ่งตอบว่าเพราะสามปีก่อนคุณเสียสูญเสียคนที่คุณรักไป มันทำให้คุณมีความสุข คุณได้ยินในสิ่งที่ตัวเองพูดไหมครับ เนี่ยคือ reflect แล้วเขาก็จะแบบเออว่ะ นี่กูมีคำตอบแล้วนี่นะดังนั้น purpose ของมันแตกต่างกันนะครับ อันนี้อมจะเป็น detail ในการสอนในระดับที่มัน advance ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ โอเค ควรโค้ชเซลล์ที่ไม่ฟังหัวหน้าอย่างไรดีครับ กลับไปที่แรงจูงใจของเขาครับคุณเตย เขาเป็นเซลล์เขาต้องการอะไรครับ เขาต้องการยอด ถามเลย ถ้าวันนี้เราสามารถช่วยให้เขามียอดขายที่ดีขึ้นได้ อยากจะเปิดใจลองคุยกันดูไหมใช่คำถามนี้ง่ายมากเลยครับ อยากจะเปิดใจคุยกันไหม ถ้าเขาไม่เปิดใจเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ปล่อยไปนะครับ เราคุยกับคนที่เขาเปิดใจ คุยกับคนที่เขาพร้อมเรียนรู้ไปกับเราดีกว่า เห็นไหมครับ มีคำถามอื่นอีกไหมครับ คำถามดีมากเลยนะ นี่คือช่วงพรีเมียมนะครับ ผมตอบแบบรัวๆเลยนะ ใครมีคำถามถามมาได้นะครับ ควรตั้งคำถาม อย่างไรกับคนวัยหกสิบดีครับ ในการทำงาน เพราะเขาจะมีความเชื่อเดิมๆมาสอนเรา ชอบใช้คำว่าเชื่อป้า เชื่อสิป้าอาบน้ำร้อนมาก่อน เราก็สามารถ ตอบได้ว่าแน่นอนครับ เราก็สามารถเชื่อเขาได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องถามว่าเราอยากจะทำอะไรกับคนอายุหกสิบคนนั้น เราอยากให้เขาเชื่อแบบไหน นะครับ เราอาจจะต้องลองลองตั้งคำถามซิกแซกดูครับ แล้วป้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ สมมุตินะป้า ถ้าไม่ทำแบบที่ป้าว่า แล้วสมมุติล่ะ ว่าเราได้ทำแบบนี้ที่ผมคิดอ่ะ ป้าว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แล้วป้าว่าผลลัพธ์เชิงบวกล่ะ ถ้าสมมุติมันเป็นไปได้ ถ้าสมมุติมันเป็นไปได้ล่ะป้า ผลลัพธ์เชิงบวกจะเป็นยังไง แล้วป้าว่าผลเสียของการที่ผมได้ลองทำในรูปแบบใหม่ๆเนี่ย ผลเสียมันคืออะไร เปรียบเทียบดูเสร็จปุ๊บ ป้าว่าผลดีกับผลเสียมันคุ้มค่ากับการลองไหม เป็นอย่างไรครับ เราก็อาจจะเห็น ดังนั้นการตั้งคำถามตรงนี้มันไม่มี pattern ตายตัวนะครับ มันอยู่ที่ sense ของเราในการตั้งคำถาม ยิ่งฝึกถามบ่อย เราจะยิ่งเจอว่ามันมี pattern ของมัน นะครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ